เก่งมาก นางเอกดาวรุ่งเรียนจบแล้วคว้าใบปริญญามอดังของประเทศ ขอแสดงความยินดีกับนางเอกดาวรุ่ง โนยุนซอ โรเฮียอุนซิโอ ที่ล่าสุดเรียนจบแล้วตามความฝันอยากเป็นครูสอนศิลปะ โดยคว้าใบปริญญาคณะวิจิตรศิลป์ เอกจิตรกรรมตะวันตกมหาวิทยาลัยสตรีอีวาอีวา Women University ที โอ พี ห้า ของเกาหลีใต้ โดยโนยุนซอได้โพสต์ภาพในชุดครุยแสนสวยผ่านอินสตาแกรม พร้อมข้อความแคปชั่นว่า จบการศึกษา ฉันมีความสุขมาก เครื่องหมายสี่เหลี่ยม สองศูนย์สองสามศูนย์สามศูนย์หนึ่ง ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมและร่วมยินดีอย่างมากมาย สำหรับโนยุนซอโด่งดังแจ้งเกิดจากผลงานซีรีส์ Our Blue Crash Course in Romance และภาพยนตร์เรื่อง ยี่สิบ ที เอช Century Girl